สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ตอนอยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ มาแล้วมาแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วไอ้วัดแล้วเบิ่งบ้านเลขที่ไปเฮ้อ <laughs> มาถึงแล้วนะครับ บ้านนางเอกปรายสุภาวดีนะครับ
พี่เอก
ตาเอกกินข้าวหรือยัง
อย่าง
ไปหาดอีกไหมเราไปหาดไหม
ไป
ไปเหรอ
ไปรถได้สู่สองคน
ไปเปิดน้ำหน่อยเดี๋ยวพี่จะลงมาเล่นน้ำเล่นน้ำไหม
ไม่ได้เปิด ไม่ได้สูบแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่หน้ามันไง
ก็มันร้อนแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวให้เกิดลุงเขาถูก
ไปสูบเร็วเดี๋ยวพี่ลงมาสูบช่วย
สูบไม่สูบ
เล่น
สูบนี่จะเล่นน้ำ
เออ บอกพี่ไปก่อน
ไปบอกพี่ไปสูบให้เลย
เรียกเจ๊ก่อน
บอกได้หน่อยเรียกสูบให้
ผู้ใดสูบซาไปน้ำบ่
นี่
ไปให้หน่อย
เจ้าของบ้านคนสวย
คนแก่
แม่จะไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำก็เอาสระว่ายน้ำออกไปสูบ
ไป
ใช่เนี่ยเจ้าสาวแม่น้ำไปสูบ
สู่สระว่ายน้ำให้หน่อย
หนูหนูหนูไม่ได้อยู่ห้องนี้หนูไปห้องนี้
เอาเราเราเรานอนห้องไหนเอาห้องนี้เหรอ
ห้องนี้จะเย็นกว่า
จะไปดูในกระเป๋า
โอเค
ตาตาเดี๋ยวมันมีไหม
ไปเอาไป
อ้าว
อ้าว
หนุ่มเอกรัตนบุรี
อุ้ย
ได้ยัง
ลุงวัด
ได้ยัง
กำลังปรับอยู่
เดี๋ยวเก็บของก่อน
มันน่าจะเป็นพัดลม มันไม่น่าจะใช่แอร์มันต้องดูก่อน
ได้บ่
ยังไม่เห็นมัน
โอ้ย
มันก็ลมร้อนไง
ไม่ มัน มันไม่ได้เปิดนานไง
เออ
ไม่เปิด เอาวัดดู
ประมาณสี่สิบปีบ่
โบบอน
ปปล่อยมันปรับไปก่อนเดี๋ยวเราจะเข้ามาเบิงลองเบิง
เออ
อะไร
ฮะ
อะไร
โอ้
ช่างแอร์ในตำนานบ่
ยเอิญขายสมตำพะนะ
ช่างแอร์ในตำนาน
หันไปแบบไอคอนตู่
พี่ปานสู่สระว่ายน้ำให้หน่อย
เออ
อะโอ๊ยมันเย็นแล้วนี่ไง มันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย
เออก็ปล่อยมันก่อนมันก็ปรับอากาศโดดอยู่เนาะ
เออ เพราะว่ามันไม่ไม่มันไม่ได้เปิดไง
ปรับอากาศดู
เออ
นี่เดือนกว่าแล้วนี่ไม่ได้กลับมาบ้านไง
โอ้นี่ลืมกางเกงไว้เหรอเนี่ย
ใช่
ไปเช็ดหน้ากับตาต้าก่อน
ไปเล่นสระว่ายน้ำกัน
ไปไปเล่นไปเปิดน้ำเลย
เดี๋ยวไป
พี่พร้อมละ
เอาไปเดี๋ยวไปยกอันนี้ออกมากับพี่ไปช่วยยกสระน้ำหน่อย
ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อน โอ้โห ถือ ถือให้ดี
เล่นไปเล่นน้ำกับพี่เอก
นี่จะถอดกางเกง จะไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยเล่นน้ำ
มันอยู่ในรถไปเหยอะ
เล่นตรงไหนอ่ะ
โอ้ยมีแต่ยูทูบเบอร์
โอ้ยของเราไม่ใช่ของเรา
ของใครอะของอ้วนเหรอ
ของเอกใช่
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
นี่แหละ
ซื้อมาอีกแล้วบ่
เอากะดีมันอยู่น้ำกัน มันก็จะไปน้ำกันที่อ้าย
เออ เออมันอยู่เสือ
อีหยัง
หาดีๆ
อ่าบ่บ่
เอกนอนไหนอะ
นอนข้างๆไง จะไปนอนด้วยเหรอ
ไม่ เรานอนห้องนั้นนะ
อืม
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
พี่ปานอนนี้ก็ได้นะไม่นอนก็ได้
พี่นัดนอนไหน เออได้ เดี๋ยวพี่นอนกับพี่วัดก็ได้
นัดนัดเบื่อแล้ว
เขาเจอแล้ว
จอมเอาเออมันอยู่น้ำกันนี่ไหมนะตอนนี้อยู่นั่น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 
ก็กลัวเขาแยกจากกันไงโอเคครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ฮะ
อย่าฟ้าโอเคหรอ
เอา
โอ้โห
ก็โอเคแล้วไง
โอเคแล้วไง
เอกได้เอกได้อีกคลิปแล้วเนี่ย
เออ
คลิปนี่แหละคลิปที่สอง
อีหยัง สูงมึงก็มาเห็นให้กูแน่
เฮ้ยช่างช่างแอร์นะตำนาน
ไปแม่เยอะไปเฮ็ดแม่ช่างแอร์ในตำนาน
ช่างแอร์เอกเอกช่างแอร์เอก
โอ้โห
เยอะ
โอ้เล็กแน่เลยเล็กแน่เลย
เออเยอะ
โอ้โห
โอ้
เออ
โอ๊ย
เล็ก
เรียกคอนเทนต์แล้วนะ
เล็กเล็กเอง เล็กเล็กเองว่ะผมไม่เล็กนะเพ่
ได้คอนเทนต์แล้วเว้ย
ไม่เล็กนะเพ่มันไม่เยอะ
อีหยังสูงมึงก็มาโอ๊ย
โอ้
โอ้โห
เออ
ช่างแอร์ในตำนานเว้ย
เออ เอากองมันออกเลยจะไปล้าง
เอาเว้ย
เออเออ
ไม่มีใครอยู่
เออเออเออ
ไม่โทษกองบ่
ก็ยังไง
ตีดังวะ
โอ้ย
ของดีระฆังตีก็ดังถ้าของไม่ดังระฆังไม่ดังก็ตี
กินข้าวหรือยัง
คลิปนี้ไปลาไปกับ
เดี๋ยวค่อยลงไปกิน
ช่างแอร์ในตำนานบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ๊ะไปไหน
แม่กระเป๋าห้องนม
เอ๊ะไปไหนอ่ะ
ฮะ ลงไปข้างล่างไง
ไม่ให้ไป
ผมเอกถ่ายแล้วเหรอ
ทำไมคิดถึงแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
กูวินกูวินกล้อง
ก็รอเสียบมันได้ละ
เป็นที่อยู่หลังเวทีกูไม่เห็นอยู่นี่อีกแล้ว
โอ้โห เยอะมากเลย
ทำไมน้ำต้องสูบแบบปักหลัง
เนี่ยโอ้
ไปถีบประตูห้องพี่ปายเลย
ไปสูบให้หน่อยเร็วๆ
เมนูวันนี้นะครับ
ไปสูบให้หน่อย เร็ว
ไปสูบเร็ว
ได้ลุงปักอื่นได้ แต่ปลั๊กนั้นน่าจะพัง
สายอื่นได้
แต่ปลั๊กนั้นน่าจะพังปลั๊กนี้น่าจะพังผมว่า
พักไหน
แล้วข้างหลังบ้านนะมันโดนน้ำมันน่าจะโดนน้ำฝนแล้วมันน่าจะพัง
ๆเนี่ยเราสอง
ใช่
เราพาไปฝั่งไหน
ใช่เราจะผ้าไว้ดันไม่นู่นเลย
เอาไม่รู้
ดันชนกันเลยดันดูดันชนไม่รู้หรอกแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับ
พี่สูมาสู่ฝั่งนี้แล้ว
ไหนแล้วน้ำมันอ่างมันอยู่ไหนอ่ะ
พี่จะเล่นอยู่อยู่ในนั่นแหละ
โอ้โห
จะเล่นอยู่อ่ะฟ้าร้องนะเนี่ย
เล่นดิแล้วเล่นตากฝนเลยไม่ค่อยไม่ร้อน
นี่จะเปิดประตูฝั่งนี้อะลุงมาทางนี้ลุง
นั่นไงให้มันสูบให้ไง
ให้ลุงสูบให้ลุงเขาสูบเป็นลุง
สั่งการแล้ว
เออให้ลุงสูบให้ไง
ฝั่งนี้ลุงฝั่งนี้ผมเสียบปลั๊กก่อนปลั๊กอยู่ฝั่งนี้
มันต้องไปเอาปลั๊กมาต่อ
น
เอาปลั๊กมาต่อไปี่ค่ะ
พี่น้องเขา
ฝั่งนี้เสียบได้
วังหันแวะนะครับ เจอร้านทุเรียน
แล้วเอาน้ำตาลใส่อ่อนให้แล้วโลนึง
ปลั๊กพ่วงยาวๆหน่อยไหมไปเอา
เจอร้านทุเรียนก็เลย
เออไป
ซื้อมานะครับ
เอาโอเคน้ำตาล
นี่โอ้โห
โอ้กินด้วยได้ไหมอ่ะ
กินทุเรียนปะ
ไม่กินผมกินไม่เป็นกินแล้วเลือดกำเดา
หนูไปกินมาจากไหนอ๋อกินแล้วเลิกกำเดาเหรอ
อะไรก็กินไม่เป็น
มีแต่พี่โลกินอะ
อะไรก็กินไม่เป็นเหรอ กุ้งก็กินไม่ได้เหรอ
กินได้ พี่โลอะกินกุ้งได้
โอ้โหลูกกูดีมากเลยนะ
มาได้ให้ครับมัน
พี่โลอะกิน
อันนั้นก็กินไม่ได้นี่ก็
ยายไป
กินสิ
กินไม่ได้
อันนี้มันจะต้อง
ไม่ยังไม่กินเปิดเฉยๆเอา
นี่นี่นี่
ไปกินเขาวเรียกผลจังสิกิน แต่ถ้าพี่มีนจะกินก่อนก็กินเลย
ฉันจะกินไวน์ดิค่อยอร่อย
อืมกินไหมล่ะถ้าจะกินก็เปิดกินนะ
พี่จะเล่นน้ำไหมอะ พี่เอกจะเล่นน้ำไหม
อันนี้
เมียก็อิจฉา
เล่นครับเล่นพี่จะเล่นอยู่ ใช่เล่นตากฝนไปเลย
โอ้เราจะตำต่อนะ
โอ้
เราจะตำต่อแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมีอีกโคกหนึ่ง
เหรอตำอะไรอะ
ตำปูปลาร้าให้ลูกค้าอีกโคกหนึ่ง
เหรอไหนตำอะไรมีเครื่องตำป่าไหมวันนี้
มีครบ
เหรอ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรได้ไหมแม่
จำได้สิ
จำได้สิ บอกไว้ว่าร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
สุดยอดอยู่เลย
เละมาก
ตุ้มติ๋มเนาะ
นี่เหรอตุ้มติมตำแซ่บ
หอมจัง โอ้ยนี่ข้าวปุ้นนี่แสบมันเส้นน้อยนี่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 
อืม น้ำยามีครบด้วยลูก
นะ
ทั้งป่าทั้งไข่ทั้งกะทิ
มึงมึงซื้อขอบปุ่นก่อน
แปะ
เป๊ะแปะ เป๊ะแปะ ถ้าเป๊ะใส่เอเนาะอันนี้แปะร้านแปะ
เออ อันนี้คนละอันตัวนี่
เออข้าวหลามกับอันนั้น
แม่น
อันนั้นมาจากไออะไรวะบางสมุทรปราการ
แต่นี้
อันนี้บอวิน
น่าจะอร่อยนะ
อันนี้บอวินอร่อยมาก
นะ
เหนียวหนุกหนุก
ยังให้อีไฟมาก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
อีไฟมาก่อน
ว่าเจอกันนะครับ
อันนี้กันอย่าง
บรรยากาศ ดีให้พี่น้องแต่ว่าเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีมากแต่เหมือนฝนจะตกเลยเรามีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเป็นแต่อยู่ให้พี่น้อง
ได้ตะกร้าตะกร้าได้ไหมตะกร้า
เดี๋ยวนะแม่จะตำปูปลาร้าให้เขาก่อน
เดี๋ยวตำตำตำ
ละละร้อยมามามาดูไอ้นี่เคยกินไหมนี่อ้วนนี่ป้าลุงทำนี่อ้วนละ
อะไร อะไร
นี่มาดู นี่ป้าลุงเวลาจะกินคนแล้วก็กินเลยใช่ไหม นี่เห็นไหม
สุกแล้วเหรอเนี่ย
เออเขาทำสุกแล้วนี่ไง
คือคือ
คนคนต้องคนก่อนค่อยกินนะ
มันคืออะไรอะ
ยำตีน
เขาเขาเรียกอะไรอะยำตีน
เอ้า
เออกันยังว่าคนสูตรสูตรคนเนี่ยแซ่บเวลาคนเจอกันเนี่ยแซ่บมาก
โอเค
ก็ลุงว่าคนเห็นว่าร้านนอกกินแน่
ยำตำซั่วก็ได้เดี๋ยวเอาช้อนกันนะ
ยำตีนไก่
อะไรไม่อยากเล่นน้ำเหรอ
ว้า เริ่มแล้ว นี่ไง จะเล่นน้ำไง
พอยังอะพี่
ยังดิ
พอแล้วพอแล้ว
มันแข็งหรือยัง
หมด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 โอ้
มันยังนุ่มอยู่เลย
เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ก่อน
เอาให้มันแบบตึงๆเลยนี่มันยังนุ่มอยู่เลย
มันแตกนะ
ไม่แตก
บุ้ม
รอบเดียวพี่ก็เติมจนแข็งเลย
พอแล้วพี่พอพอพอพี่กินหมด
อืมพาพี่น้องมากับเขาวอีกก่อนโอ้ยน้ำลายแตกฮึหันคือจังพ่อหยังซ่อนติหรือว่าตาฝาด เนี่ยโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอีกพิวัตรลำเพื่อน Official ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แค่นี้แหละ.